ครบ 70 หรือยังคะ 70 ถึง 70 ยังคะ
ฮะ อยู่บ้านแคนทอง หนองแปงแคนทอง
71 ถึง 90 นะคะ 71 ถึง 90
ทองหนองแปง
71 ถึง 90 นะคะ
เจ้ามาซื้อของห้างอยู่ประจำอยู่แถวนี้
เข้าแถวได้เลย
แต่พ่อใหญ่ตอดยังอยู่ แต่พ่อใหญ่ตอดยังอยู่ เที่ยวไปหาเราอยู่เนี่ย
แม่นบ่ ตอนบ่
เออ พ่อใหญ่ตอดนี่
ตอด
เคยไปโบสถ์นำกันเรื่อยๆ
71 ถึง 90 นะคะ สำหรับพี่น้องที่จะเดินทางกลับก่อนนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ 71 ถึง 90 ค่ะ
โอ้ หนักเก่งเลยว่ะ
อาจารย์จะลืมเด้อ
ได้ของขวัญชิ้นใหญ่แฮง
ตรงที่สตาฟที่รับของขวัญมีสองจุดนะคะ
เออ ถูออกขี้ไคลนั่น
เอ๊ะ
ได้เยอะนาเนาะ นาฮ้อนอยู่ ยกของไงเลยสอง เอาออกก่อน เอาออกก่อน โอ้ โอ้ใหญ่เลยบัดนี้ โอ้ย โอ้ใหญ่เลยบัดนี้ โอ้ย โอ้ย มีแฮงแล้วบัดนี้
เพราะว่าน้ำมันทางมันน้ำหอมเลย
เออ นั่งได้เลยบาดนี้
ดันปุ๊ด แต่เจ้าไปเหยียบนั่น ดีกว่าหันเลย
นี่ผ่านเด้อ